นี่ครับพี่น้องครับผมนี่ ถ้าแปลงนาของพี่น้องป้องปายนะครับผมมีวัชพืชนะครับ หรือว่าหญ้าชนิดเดียวนะครับ นั่นก็คือผือนากกทรายนะครับ หรือว่าหญ้าฮังกาอย่างเดียวครับผมนี่ เราใช้ชุดนี้ก็พอครับผมนี่ ดราก้อนมีนบวกกับอวอนการ์ดครับผม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม สำหรับแลงๆ มื้อนี้ครับผมนี่ มาส่องเบิ่งไฮ่เบิ่งนาคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับแปลงนาแปลงนี้นะครับ พิกัดนี่อยู่บ้านเปือยดง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ อยู่ในพื้นที่อยู่หม่องนี้นี่ประมาณจัก 2 ไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับข้าวของเพิ่นนี่ กข 6 นะครับ ประมาณเดือนครึ่งแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ ข้าวกำลังงามเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าแปลงนี้มีวัชพืชอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมที่สร้างปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับผม นั่นก็คือผือนากกทรายนะครับ หรือว่าหญ้าฮังกาครับผมนี่ มีอย่างเดียวอ้อยต้อยเลยทีเดียวนะครับผม ไม่มีหญ้าอย่างอื่นเลยนะครับผม ดังนั้นมื้อนี้หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมกับทีมงานแฮปปี้การเกษตรนะครับ ก็เลยได้มาสำรวจตรวจสอบเนาะ และนอกจากนั้นนะครับก็จะให้คำแนะนำนะครับว่า ในข้าวหรือว่าวัชพืชอายุ 1 เดือนครึ่งนั้นนะครับ เราใช้ตัวนี้ครับผมนี่ ดราก้อนมีนบวกกับอวอนการ์ดครับพี่น้องครับนี่เนาะ เป็นสารที่กำจัดผือนากกทรายนะครับ หรือว่าหญ้าฮังกาโดยเฉพาะนะครับผมนี่ ดราก้อนมีนนะครับผม และนอกจากนั้นนะครับยังสามารถกำจัดผักบุ้งในนาข้าวนะครับ และก็เส้งใบมน หญ้าขี้อ้นนะครับ หรือว่าต้นคัดม่อนแดงได้นำนะครับ สำหรับดราก้อนมีนเนาะ ส่วนตัวนี้คือใช้คู่กันครับ อาวอนการ์ดนะครับผม เป็นสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ ในการปรับสภาพน้ำนะครับ ที่เราเอามาใส่ในการฉีดเนาะ และนอกจากนั้นนะครับยังเพิ่มประสิทธิภาพนะครับของดราก้อนมีนนะครับให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ และนอกจากนั้นนะครับยังเป็นสารจับใบไปในตัวนะครับ นั่นก็คืออวอนการ์ดนะครับผมนี่เนาะ ใส่ในการกำจัดผือนานะครับ หรือว่ากกทราย หรือว่าหญ้าฮังกานะครับ โดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับผม เอาครับ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากสิได้นะครับผม ดราก้อนมีน และก็อวอนการ์ดนะครับ ที่ ไปทำการปราบหญ้านะครับ หญ้าฮังกากกทรายนะครับ หรือว่าผือนานะครับ ให้กับพี่น้องป้องปายนะครับผม นี่เห็นบ่ครับนี่ บ่หน่อยเลยทีเดียว มีอย่างเดียวอ่อยต่อยครับผม สามารถประสานเข้ามาได้ที่ 3 หมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 092 ครับ 5164252 นะครับ แล้วก็ 0650495999 นะครับผม กำจัดวัชพืชชนิดนี้โดยเฉพาะนะครับผม เอาจังใดก็ประสานกันเข้ามากันแล้วกันนะครับผม เอาครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม ก็ค่ำแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บุ้ย เต็มไฮ่นาเลยทีเดียวนะครับ กกทราย ผือนานะครับ หรือว่าหญ้าฮังกานะครับ ต้องปราบด้วยดราก้อนมีนบวกกับอวอนการ์ดครับผม